สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง Audio Pro Channel ครับ วันนี้เรามารับรถอีแตนนะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่ครับผม ลูกค้าจาก อำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับ สั่งต่อเป็นรถอีแตนพร้อมหลังคามี ตัวถังนะครับ แล้วก็มีไดสตาร์ท ตอนนี้ลูกค้าเอาเครื่องยนต์มาแล้วครับ เครื่องยนต์อะไรพ่อนี่
คูโบต้า
คูโบต้าเครื่องยนต์คูโบต้าครับผม
เครื่องติดยากนะเครื่อง
ติดยากเหรอไม่เป็นไรเครื่องของเขา <laughs> แต่ตอนนี้มีไดชาร์จไดสตาร์ทครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำไฟนะครับ ก็ ตัวนี้ชุดจัดเลยครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ คัสซีเป็นของ Hero Mighty ครับ ก็ สวยงามนะครับ มาในโทนสีตองอ่อนๆนะครับ ก็มาในชุดล้อแม็กด้วยนะครับตัวนี้ นี่ครับ ลูกค้าเอาเครื่องยนต์มาชนเลยครับ นี่ มีแบตเตอรี่ด้วย เดี๋ยวดูรอบคันครับผม ตัวนี้เอาไป บรรทุกเครื่องเสียงนะ บรรทุกเครื่องเสียงครับ เดี๋ยวเราจะ ทดลองเอาพ่อทดลองสตาร์ทดูดิ
ตัวนี้มันตัวตั้งเลย มาหาเครื่องเขามันต้องมันดังกักต้องย้ำอีกทีนึง
ยังไงนะ
เกียร์ถอยมันถ้าเข้าเกียร์ถอยมันดังกักต้องย้ำอีกครั้ง
เกียร์ถอยเหรอ
ครับถ้าตั้งสูงมากกว่าเกียร์หน้ามันฟรี มันนี่ตัวนี้นะ
อ๋อมีตัวคันเร่ง
ครับมันเครื่องมันติดยากครับ
ตั้งงั้นแหละดีแล้ว อ้าว ติดเกียร์ติดเกียร์
ตัวดับเราตักนะ
ฮะ
ตัวดับเรา
เอาเกียร์ว่างก่อนเกียร์ว่างก่อน เดี๋ยวสตาร์ทดู
ช่างกิโล
ไปแล้วครับผม นี่คือการทดสอบรถอีแตนครับผม คันนี้ส่งลูกค้าอยู่บ้านกรวดครับผม โอ้ไฟสว่างครับ ฝนตกครับฝนตกเอ้ามา โอเคไหม แจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยว
ดูเลย
อันนี้มันต้องใช้ระบบสปริง
ฮะ
ใช้อันนี้สปริงอ่ะที่ยืดคันเร่งอ่ะไม่งั้นคันเร่งพัง
เออนี่ครับ ทดสอบลองเป็นไงบ้าง
สุดยอดครับ จากกลุ่มเฉลิม
<laughs> อีแตนนะครับอีแตน โอ้มาพร้อมสายฝนครับผม เอา ขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ก็อีแตนใหญ่ก็ เสร็จลุล่วงแล้วครับ ก็ทำไฟทำอะไรเรียบร้อยพร้อมส่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เอ้าบีบแตรดังบีบแตรดิ บีบแตรสิดังไหม โอ้ <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอาฝากกดติดตามด้วย นะครับ